ติดตามข่าวสารกันในวันนี้เริ่มกันที่ข่าวแรกครับท่านนายกรัฐมนตรีกำชับเรื่องมาตรการห้ามนำเข้าข้าวโพดที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านครับโดยเฉพาะช่วง High season ของการเผาหวังแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรีสืบเนื่องจากปัญหาหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดภาคเหนือในช่วงนี้เป็นปัญหาที่เดือดร้อนและให้ความสนใจเป็นอย่างมากภาครัฐมีนโยบายอย่างจริงจังที่จะขจัดปัญหาดังกล่าวส่วนหนึ่งปัญหามาจากหมอกควันข้ามพรมแดนซึ่งนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการเรื่องมาตรการห้ามนำเข้าข้าวโพดจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อแก้ปัญหาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยให้กระทรวงพาณิชย์ออกประกาศตามพรบการส่งออกไปนอกนะครับและการนำเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งสินค้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กำหนดให้ข้าวโพดจากต่างประเทศที่พิสูจน์ได้ว่ามีกระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเผาเป็นสินค้าห้ามนำเข้ามาในประเทศโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะในช่วงไฮซีซั่นของการเผานะครับนอกจากนี้ยังมีข้อสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งศึกษาความเป็นไปได้ในการลงทุนการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศไทยและกลุ่มประเทศแอฟริกาเช่นไนจีเรียซิมบับเวนะครับเนื่องจากเป็นประเทศที่มีศักยภาพของเศรษฐกิจสูงมีความมั่นคงทางการเมืองและศูนย์กลางทางการค้าขายของทวีปมีแหล่งประมงมีตลาดขนาดใหญ่สามารถรองรับสินค้าประเทศต่างๆของไทยได้นะครับซึ่งมีความสวยงามของธรรมชาติเช่นเดียวกัน
ทั้งนี้เองครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากประเทศเมียนมาเพื่อเป็นอาหารสัตว์รวม หนึ่งจุดแปดสาม ล้านตัน มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนมากถึง เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของไทย หรือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตข้าวโพดทั้งหมดของเมียนมา โดยพื้นที่การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ส่วนใหญ่นะครับที่อยู่ในรัฐฉาน เป็นบริเวณที่ติดกับพื้นที่ของภาคเหนือประเทศไทยที่กำลังเผชิญฝุ่นพิษในหลายจังหวัดครับ